โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเช็คคุณภาพของเมล็ดถั่วที่ผมจะส่งในรอบวันที่ สิบ ก็คือวันจันทร์ที่ สิบ ของเดือนมีนานะครับว่าหลังจากที่ผมเอาเมล็ดที่ผมใช้เนี่ยล็อตเนี้ยนะครับมาปลูกเป็นถั่วงอกแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์เนี่ย เป็น top view ให้ดูนะฮะแล้วก็ล้วงขึ้นมาตั้งแต่บนกลางล่างนะครับว่าคุณภาพในกระบะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครติดตามวิดีโอเก่าๆเนี่ยจะรู้ว่าเมล็ดที่มันใช้ไม่ได้นะครับ เวลาผมเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเมล็ดที่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไง แม้ว่าอยู่ในระบบเดียวกัน ฉะนั้น ผมค่อนข้างจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมล็ดที่ผมขายออกไปเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เมล็ดมีปัญหา ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าถั่วงอกเน่าปุ๊บการทำงานของผมช้า ลูกน้องทำงานเหนื่อยนะครับ ลูกค้าไม่ได้ถั่วงอกตามที่ต้องการยังไงผมก็ขาดทุน ฉะนั้น ผมจะเลือกเมล็ดที่ผมใช้แล้วดีสุดเนี่ยส่งต่อให้กับคนที่ทำถั่วงอกด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้เหมาะกับคนที่ทำถั่วงอกอยู่แล้วนะครับ ไม่ ไม่เหมาะกับมือใหม่แล้วกันนะครับ เหมาะกับคนที่ทำอยู่แล้วแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์ถ่ายลงไปให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเราไปควักคุณภาพของเมล็ดถั่วรอบนี้ดูกันที่ออกมาเป็นถั่วงอกนะฮะ ทีนี้ จุดประสงค์เนี่ยนะครับผมพยายามจะให้ทุกคนดูว่าแย่ที่สุดของล็อตเนี้ยมันเป็นยังไงมั่ง ผมไม่ได้อยากให้ดูว่ามันดียังไง แต่ว่าแย่สุดที่ขณะที่ผมทำเนี่ยระบบของผมทำเนี่ยนะครับมันจะเจอเน่าประมาณไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะเบื้องต้นเนี่ยหัวด้านบนไม่ดำนะทุกคน อันนี้สบายใจไม่ได้ละหนึ่งเรื่องว่าเมล็ดไม่ใช่เป็นเมล็ดที่ใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นเมล็ดที่ใช้ได้นะครับ เห็นไหม ผมควักขึ้นมาเนี่ยไม่มีเน่าเลย นะครับ ตอนที่เทออกไปล้างเนี่ยนะครับ เทปุ๊บเราคว่ำกระบะมาเนี่ยด้านล่างมันจะมีเน่าแซมๆนิดหน่อยเอง เดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ดูนะครับ เราจะควักบนกลางล่าง อ่ะ ทีนี้ด้านบนเราไปดูแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตรงกลางนะครับ เห็นไหม อ่ะ พาไปดูตรงกลาง อ่ะ ดูตรงนี้แล้วกัน มันมันร่วงนะฮะ เห็นไหมทุกคน ไม่มีเน่าเลยนะครับ เนี่ยไม่มีเน่าเลย ไปดูด้านล่างกัน พยายามจะให้ดูแบบเน่าแซมๆที่ผมเจอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะทุกคน อืม อันนี้ยังไม่เจอเน่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมพยายามหาให้ดูนะครับ อันนี้ แทบจะด้านล่างแล้วนะ อ่ะ ทุกคนดูเห็นเห็นรากไหมเนี่ย อันนี้คือด้านล่างแล้ว เพราะว่ารากมันเริ่มงอแล้ว มันเป็น เอ่อถั่วงอกที่โดนการกดทับ อ่ะนี่อย่างนี้อย่างนี้ มือขวาของผมเนี่ย อันนี้ไม่มีเน่านะ ทีนี้ไปดูมือซ้ายของผม เนี่ยแย่สุดที่ผมเจอมันจะเจอประมาณนี้นะทุกคน แค่นิดเดียว เวลาเราออกมาล้างเนี่ย เราหยิบพวกนี้ออกเนี่ยแป๊บเดียวแล้วก็ แพ็คขายได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยที่เจอ ต้องบอกกันว่าตอนนี้นะครับ อุณหภูมิเนี่ยน้ำอากาศทางกรุงเทพเนี่ยเริ่มร้อนแล้ว ฉะนั้นถ้าเราใส่เมล็ดแน่นไปเนี่ย ของผมก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันฟูแบบจนแน่นเกินนะครับ ถ้าคุณถ้าอุณหภูมิน้ำกับตัวให้น้ำของเราเนี่ยให้ไม่ถึงมันเนี่ยเน่าหนักกว่านี้แน่นะครับ แต่ผมคุมอุณหภูมิน้ำได้นะฮะ แล้วก็น้ำเราให้เยอะสุดประมาณนี้นี่ เห็นไหมที่ทุกคนจะเจอแย่สุดคือประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ คุมน้ำดีๆนะครับ การให้น้ำอุณหภูมิ นะครับ ในในในโรงเรือนเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยที่ทำนะลง คนที่ทำถั่วงอกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ค่อยคุมอุณหภูมิเพราะคือเราปล่อยตามธรรมชาติเลย คุมแค่เรื่องน้ำก็พอนะครับ ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยแย่สุดประมาณนี้ เห็นไหมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมบนกับบนกับกลางเนี่ย ควักขึ้นมาเนี่ยไม่เน่าเลยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวควักไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมอีกจุดหนึ่งเนี่ยทุกคนไม่มีเน่าเลยเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนเอาไปแล้วเน่าเนี่ยต้องลองหาสาเหตุกับระบบของตัวเองได้เลยนะครับถ้าใครเอาเมล็ดถั่วผมไปนะเพราะว่าปัจจุบันผมใช้ตัวนี้ขายอยู่เนี่ยไม่มีปัญหานะทุกคน ลูกค้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมไม่มีเน่าอ่ะทีนี้ควักด้านล่างอีกจุดหนึ่งให้ดู ด้านล่างจุดนี้ อันนี้จุดนี้ไม่มีเน่านะ แต่จุดเมื่อกี้มีนะทุกคนเห็นไหมมันมันแค่นิดเดียวจริงๆผมเทลงไปสามกระบะเนี่ยถั่วงอกหกสิบกิโลเนี่ยใช้เวลาเย็นเก็บอยู่แค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเห็นไหมอย่างนี้เนี่ย แย่สุดก็ประมาณเนี้ย นะครับถ้าควักมาขนาดเนี้ยแล้วมันเจอเน่าแค่นี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ปกติมากนะครับอันนี้ถือว่าเน่าน้อยมาก สำหรับผมนี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเคแล้วก็ลองวิดีโอแล้วก็พิจารณาดูนะว่าทุกคน ไหวที่ประมาณนี้ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยตอนนี้ไม่มีตัวไหนดีไปกว่าตัวเนี้ย นะครับโอเคขอบคุณครับ